ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand
โยกเลยครับหักขวาหมดเลยครับ หักขวาหมดเลยครับพด มาเลยพดครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครู กับน้องมาดีมารวยมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ค่ะนี่ ค่ะ ก็มีกิจกรรมยามเช้าค่ะ ก็ให้น้องมาดีมารวยก็คือนี่ค่ะ เดี๋ยวให้อาหารเขาก่อนนะคะ ค่ะนี่ให้อาหารก่อนนี่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราฆ่าน้ำยาด้วย ใช้น้ำยาฉีดฆ่าเชื้อโรคและมี ค่ะ ก่อนที่จะไปทำธุระนอกบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่านี่คืออะไร ค่ะ นี่ด้านหน้าของคุณครูนะคะ ค่ะ นี่ เป็นขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่บอกว่าอะไรค่ะ นี่ มา มาช่วยคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูมีข่าวดี หลานสาวกับหลานเขยของครูกลับมาจาก Switzerland ค่ะ เธอก็โทรมาให้คุณครูนั้นรับทราบ เดี๋ยวคุณครูก็จะไปหา หลานนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอย่างไรนั้น เดี๋ยวติดตามก่อนนะคะ ว่าคุณครูจะทำอะไรก่อนที่จะไปหาหลานค่ะ อันดับแรกให้อาหารเตรียมเอาไว้ก่อน ให้น้องมา เตรียมให้ก่อน แล้วก็ เอาน้ำใส่น้ำด้วย น้ำก็ต้องเตรียมไว้ให้เขานะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีน้ำดื่มด้วย นี่ ตอนนี้เขายังอิ่มอยู่ค่ะ ยังอิ่มอยู่ ยังไม่ค่อยสนก่อน
เอากันสดๆนี่แหละ
ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand ตอนนี้หลานมาจาก Switzerland ค่ะ ก็เลยพามาทานอาหารอร่อยๆที่จังหวัดสุพรรณมาทำธุระกันนานมากเลย แต่ตอนนี้เราก็นั่น เออกูดเลยค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ขุนศึกเกาลัดครับ
คะ
ขุนศึกเกาลัด
ขุนศึกเกาลัด ตั้งอยู่ที่
ข้าวต้มสองบาท
ข้าวต้มสองบาทนะคะ นี่มีนักรบด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาร่วมสัมผัสเกาลัดอร่อยๆค่ะ นั่น นี่ค่ะไทยกับฝรั่งกำลังจะรบกัน อ่านี่
ถ้าหักซ้ายหมดถอยได้แล้ว
มิเชลขับรถเองนะคะ วันนี้โชว์ฝีมือถอยหลังหน่อย เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีรถ จอดซ้อนกันลูกค้าเขาเยอะมากเลยนะคะ ร้านข้าวต้มสองบาทเมืองสุพรรณนะคะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นกัน
พอครับหักซ้ายเลยครับ
ว่ามิเชลจะขับรถถอยออกมาได้ไหมนะคะ
หักซ้ายเลยครับซ้ายซ้าย
อืม
ซ้ายหมดเลย
อ่า
มาเลยครับ
เพราะว่าเขาก็ขับรถในเมืองไทยยังไม่ค่อยคล่องนะคะ
มาเลยมาเลยครับ
ค่ะ
ไปอีกมาอีกครับมาอีกครับ พอพอ โยกเลยครับหักขวาหมดเลยครับ หักขวาหมดเลยครับพ้น มาเลยพ้นครับ
Good เลยค่ะ เก่งมากค่ะ
ทิปท็อป